ตรวจหวย หวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยวันนี้ครับ กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ